หากคุณกำลังมองหา webtoon แนวแอคชั่นดราม่าที่เข้มข้น และเต็มไปด้วยการหักเหลี่ยมเฉือนคม การชิงอำนาจ และการแก้แค้นและอยู่แล้วก็ รวมทั้งกลิ่นอายของความเป็นโลกอันธพาล ผมขอเสนอ webtoon เรื่อง KINGGAME KINGGAME เป็นเรื่องราวที่ดำเนินเรื่องโดยตัวเอกอย่างฮวังโชมิน เด็กหนุ่มธรรมดาที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกกลั่นแกล้งจากพวกอันธพาลในโรงเรียน และวันหนึ่งเขาก็ได้รับข่าวว่าพี่ชายของเขาได้เสียชีวิตลงแล้วจากอุบัติเหตุบนท้องถนน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้วังโชมินได้พบเจอกับเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ เมื่อวังโชมินได้รับมือถือของพี่ชายเข้ามาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และมือถือเครื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่มือถือธรรมดา แต่มันจะเป็นมือถือที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของโชมินไปตลอดกาล โชมินจะต้องเผชิญหน้ากับโลกของเหล่านักเลงมัธยม ที่มีสองขั้วอำนาจที่เป็นปรปักษ์กันอย่างกลุ่มพันธมิตร และกองพลจักรพรรดิ โชมินจึงจำเป็นต้องใช้ทั้งไหวพริบ กลยุทธ์ และความกล้าหาญเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดและไต่เต้าสู่จุดสูงสุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย และเล่ห์เหลี่ยมได้อย่างไรนั้น ตามได้ในเรื่อง KINGGAME เว็บตูนเรื่องนี้นะครับผมปัจจุบันมีทั้งหมด 108 ตอนครับ ซึ่งตอนนี้ผู้เขียนได้ทำการพักการเขียนอยู่นะครับผม ยังไม่ได้เขียนต่อแต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมของทั้งสองฝ่าย การจัดกำลังพล หรือการดำเนินเนื้อเรื่องแล้วก็มีลายเส้นที่เป็นเฉพาะตัวมากๆเลยครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้หากคุณชอบเรื่องราวแนวชีวิตเด็กนักเรียนที่ไม่ธรรมดาแล้วก็ KINGGAME คือหนึ่งในเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ